บอกเองบอกว่าใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ ตังค์เลย ก็นั้นเคยขายโลกอย่างเดียวเลย
ป๊าดอ่ะรถอ่ะใหม่กิ๊บเลยอ่ะ นี่สั่งโฟกลิฟต์มาคันหนึ่งนะ
ยางแถมตู้เย็น
เอาแล้วรถรถตีสี่ล้อเราจะขายไหม เขาบอกว่าดูก่อนแบบ เบียดใส่นั่นมันดี
ยางอะไรเนี่ยพี่
ตกลงกัน
ยางสี่ล้อยางสี่ล้อ
ทำไม ยืนถือ โคกลิฟต์เลย
ยกตู้เย็นให้ก่อนยกยกตู้เย็นให้ผมก่อน
ไอ้ตู้เย็น หายกตู้เย็น นายไปขึ้นล้อมาช่วยยืน ตู้เย็นพันห้าครับ รับประกันหนึ่งเดือน มีสองอันนี่นี่ตู้เย็น
มันต้องมีรูพวกนี้นะเจนเนาะถึงจะล็อกอยู่เนาะ
ยกตู้เย็นให้ผมก่อนครับ
ได้ครับได้ครับ ที่แรกเอารถอะไรไปใส่นะ
รถเทรลเลอร์แมคโคร
<laughs>
เทรลเลอร์รถเกี่ยว
เอาไม้ออกได้นะตอนขึ้นอ่ะ
มี ดีไปเลย
สามตันเขาบอกสามตัน ต้องดูเวทมันก่อนเวทมันอยู่ตรงไหนวะ อะไรวะเนี่ย สิบสามจุดสามศูนย์ตัน
ไอ้กุญแจรถเหรอ
เลยโคตรนาเลย
เวทมันสามตันว่ะเจน เจน
สตาร์ทเครื่องได้เลยครับ
แจรถไม่อยู่
แย่เราหยุด
แล้วซื้อรถมาไม่เอากุญแจมา เดี๋ยวกลับไปเอากุญแจกันอีกรอบ
<laughs> อ่ะจังอ้วนกันเอาลงเรือ
เบรกนะเบรกก่อน
เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
อ๋อ control อยู่นั่นเหรอ
เออ
เบรกก่อนครับเดี๋ยวแป๊บ
เบรกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นึง
เบรกก่อนเบรกก่อน
เดี๋ยวเครื่องขาด
หัวตะแกรง
แก๊สแก๊สแก๊ส
อ่าบางงาขึ้น
ฮันเตอร์น่ะ นี่ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เช็คเบรกเช็คเบรก เฮ้ยบางคันไม่มีเบรกนะ
พุ่งเลย
เออบางคันไม่มีเบรกนะ
เสาสูงเลยเหรอผา ฮันเตอร์มันแรงอยู่แล้วฮันเตอร์
รุ่นนี้มันสไลด์ซ้ายขวาไม่ได้ใช่ไหม
สไลด์ก็มี
บางรุ่นบางบางรุ่นสไลด์ซ้ายขวาได้อีก
บางรุ่นก็มี
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ เหมือนเหมือนรถฟลุกลิฟต์ไอ้ที่ผมซื้อมาแสนสี่
แถมยางไอ้สี่เส้นเลย
ฮันเตอร์สามตัน
งาน
แถมยางสี่เส้น
อันนี้ก็แถมใช่ไหมยางเนี่ย
แถมแถม
แถมโอ้ ดีอะเนาะซื้อยางไอ้ซื้อโฟล์คลิฟต์แถมยางด้วย โอ้ เจนอันนี้กี่เมตรวะ
สามเมตรห้า
สี่ สามเมตรห้า
สามเมตรห้าสิบ
ไม่เท่าของไอ้ผาใช่ไหม
ต่ำกว่าผา
อ๋อตามกล้วยผา
สามเมตรหรือสี่เมตร
เจ เจนเจน
ประมาณสี่เมตรอะเนาะ
เจน
เออสี่เมตร
ยกหัวได้ไหม
สี่เมตรแต่ผาไอ้ผายาวกว่านี้อีก
ไม่มันยกหัวได้ไหม
พอกระเทือนนี่แหละ
ได้นะนี่ยกหัวได้ เราได้ไม่ต้องลำบากไอ้ผาไงทีหลังอ่ะ <laughs> แก๊สถูกด้วย แน่ พี่อันนี้มันเป็นรีโมทป่ะ
รีโมทครับ
โอ้
ไอ้สีตัวสีส้มๆกล่องสีส้มไง
อ๋อ นี่เป็นกล่องไอ้เขาเรียกอะไร กล่อง รับสัญญาณอะไรเนี่ยไอ้รีโมทเขานะ สไลด์เป็นโอ้โหอันนี้เป็นเลสเลยอะ โอ้โหเลสทั้งแผ่นเลยมั้งเนี่ย อ๋อไม่ใช่เลสแต่ข้างบนนึกว่าเลสทั้งแผ่น น่าจะต่อแพงอยู่นะนะ ไปวนดูฝั่งนู้นกัน โอ้รถยังสวย ร้อยห้าสิบแรง อ๋อนี่กองมันอยู่ต่ำเนาะ ถ้ากองอยู่ต่ำงี้วิ่งลุยน้ำมันจะอันตรายหน่อย นะ อะไร ฮะ อะไรวะ
ต่อใบพัดนะ ปั๊มปั๊ม
อ๋อเทอร์โบธรรมดาร้อยห้าสิบแรง ถ้าสองร้อยสิบนี่เทอร์โบไฟฟ้าแล้ว ถ้าสองร้อยห้าสิบนี่เทอร์โบไฟฟ้า เป็นรีโมทเป็นรีโมทเขาบอกเป็นรีโมท
ร้านมาจะ
ต้องบอกไอเคนนะเนี่ย เนี่ยกล่องกล่องไอ้นั่นเขาเคนกล่องเขาเรียกกล่องอะไรอ่ะ เออ อ่ารีโมทอยู่ในมือเขา ไปดูพี่กดรีโมทอ่ะ นี่กดเอาเลย โคตรเท่
เอ่อวิ่งน่ะถ้าวิ่งเร็วอ่ะมันจะวิ่งตันแต่อันนี้วิ่งได้ประมาณ อ๋อตัวเนี้ยสี่ตันลากขึ้นตัน แต่ว่าถ้าเราวางเราความ
เออรถทำไมมันโยกๆเนี่ยวะ
เราความพื้นใช่ไหมดีนะเออ ไอ้ สี่ตัน ไป จะเช็คลูกปืนหน่อย
ค่าจ้างแพงป่ะพี่ มีน้ำบัตรเปล่า
น้ำบัตรผมหมดแต่เดมีเบอร์อะเมมเบอร์ไว้ก็ได้ครับมีไลน์มีอะไร
ไม่บอกบอกเบอร์พี่ก็ได้จะได้ เผื่อเขาโทรหา เนี่ยถ่ายไปด้วยพี่ก็บอกเบอร์โทร
วิ่งแถวในกรุงเทพใช่ไหมพี่
ผมอยู่ตรงนครปฐมครับ
อ๋อ
อยู่ตรงพระประโทน
ต้องใช้บริการบ่อยเลยแถวนครปฐมเนี่ย
ขอเก็บเครื่องนิดนึง มันจะได้ไม่เละ เดี๋ยวพอถึงหน้างานใหม่จะได้
ลากได้กี่ตันเนี่ยพี่
ตัวไหนฮะ
เนี่ยคันเนี้ยประมาณประมาณ
จริงๆแล้วขนส่งนะเขาให้เราอ่ะสิบห้าตัน
อ๋ออ๋อให้เต็มขนส่งเลย
ขนส่งมาให้เราจานช่างอ่ะให้เราสิบห้าตัน
อ๋อ
เออ แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่เราแล้วว่าไอ้สิบห้าตันนั้นอ่ะ เราจะใส่อะไรเราจะใส่ได้ไหมเพราะว่ารถผมเป็นแหนบเดิม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใส่กี่ตันขนส่งอ่ะ
สิบห้าเหมือน
สิบห้า
สิบห้าเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นยางเบอร์นี้อ่ะ
กันนั่นแหละ
ถูกไหม รถมันเป็นสเปคนี้ยางนี้ถูกป่ะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ
เอารถไปส่งไหนเกม เอารถไปส่งไหน
ผาผา อันนี้มันมัน ไม่ใช่เลทเหรอวะ
อืมร้อยห้าสิบเงี้ยนะหรือว่า
นะ ฮะ
เก
เดิมๆมันเป็นแบบไหนวะ